ข้างหน้านะ เอ้ยเอาเลยเอาเลยเลย ลุ้นๆกันจ้าเอ้ยมายังมายัง เราลงมาจากรถไฟฟ้าแล้วนะคะเดี๋ยวเรากำลังจะไปไหนนะคะ
เดิน เอ็มสเฟีย
เอ็มสเฟียร์กันนี่ตรงข้างหน้านู้นเนาะว้าวก็รถติดเหมือนกันนะเนี่ยเราก็เดินไปเรื่อยๆค่ะมีพรมแดงให้เราเดินด้วยค่ะ มากับพ่อด้วยนะคะ3 คน <laughs> พ่อพาไป
นี่ ที่เอ็มสเฟียร์มีอีเกียด้วยนะทุกคน
อ๋อมีอีเกียด้วยนั่นไงอีเกีย
ใช่
ใช่แล้วก็ทางเดินก็ร่มรื่นนะคะก็
ต้นไม้ตลอดทางเลย
ขึ้นรถไฟฟ้ามาได้เลย
ก็มีจอสาม
มีจอ3 มิติตรงนู้นด้วยแต่ต้องไปดูใกล้ๆโอ้โหเหมือนที่ชินจูกุเลยจ้าพ่อบอก ไปดูกัน
ใช่ใช่เหมือนที่ชินจูกุ
เราเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้ไปดูว่ามีอะไรที่เด็กๆจะชอบบ้างที่เอ็มสเฟียร์
เต็มเลยขอบอก
เต็มเลยเหรอ
ของฟุตบอลเฟ
ก็มี
ไหม
แผ่นพับนะครับแสดงว่า ในนี้มี
อะไรบ้าง
ว้าวหนูอยากไปชั้นไหนก่อนคะเริ่มต้น
อะไรบ้าง
ชั้นนี้เลยไหม
ไปที่ชั้นอะไร
แต่ตอนนี้ยังเปิดไม่ครบ 100%
อ๋อยังเปิดไม่ครบทุก
ป๊าป๊ามันเปิด
น่าจะประมาณสัก
ชั้น ชั้นนี้มีอะไรบ้างไปดูสิคะ
ชั้นนี้มีเคสไฟนะคะตอนแรก
เคสซิฟายร้านนี้ร้านแรกอุ้ยเคสเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ทุกคนข้างหลังนี้
ว้าวเพียบเลยอ่ะใหญ่อยู่ร้านนี้หนูก็ชอบใช่ไหมคะว้าวพ่อจะพามาดูร้านอะไรคะ
ว้าว
ร้านนี้เท่ดีอะมี2 ชั้นเลยอ่ะ
โอ้
นี
ว้าว
่
นี่เป็น
ร้านนี้นะคะที่เห็นข้างบนเมื่อกี้ อุ้ย
มาจิ
ได้แล้วของใครอ่ะของแม่
เคอรี่ ของแม่เดี๋ยวหนูไปเอาให้ค่ะ
ได้มาแล้วจิเคอรี่เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะ นี่ได้มาแล้วค่ะน่ากินมากเลยอ่ะแล้วเขามีให้ใส่กระเทียมกับใส่ผักดองได้ด้วยนะคะเดี๋ยวมาลองชิมกันจานใหญ่อยู่นะอ่ะลูกค้า ชิมสิคะแม่สั่งแบบไม่เผ็ดนะ
ว้า อร่อยมาก
เอ้าใช้ได้เลยเนาะเดี๋ยวรออีกจานหนึ่งนะ
แต่ไม่เป็นไร
นี่ของเกสเป็นอันนี้ค่ะข้าว
บิมบับ
บิมบับจ้าอ้าวลืมช้อนทับคุณแล้วจะกินยังไงล่ะคะ
อ้าว
<laughs> รอสักครู่นะคะนอกจากร้านที่เราทานเมื่อกี้นี้แล้วนะคะก็ยังมีนี้ด้วยไมเซนจ้า
เซ น
ร้านนี้ก็จะมีฟ้าประทานขายบะหมี่เย็นตาโฟใช่ใช่ใช่อร่อยอร่อย แล้วก็มีร้านเยอะมากเลยอะค่ะ
มา ร้านนี้คือร้านที่พ่อชอบนะหม้อใหญ่มาก
เขากำลังทำพอดี ดูหม้อก่อนใหญ่มากค่ะ อุ้ยแล้วก็มีร้านนี้ด้วยอ่ะ ไข่ปลาหมึกน่ากินมากเลย ว้าวเจอแล้วชั้นร้านนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวเลี้ยวร้านทางขวานี้ก่อนเลย
Art toy จาก Daddy ชั้นนี้
ชอบแน่นอน
ได้เลยทีละร้านเลย
เราก็มาถึงร้านแล้วนะคะร้านนี้จ้า ร้านขายแคร์แบร์วันนี้มันตัวเดิมของปีที่แล้วนี่นะมีหมวกกับผ้าพันคออ่ะ
ใช่ เรามีแล้วนะคะ
เรามีแล้วไม่ใช่เหรอคะไหนเข้าไปดูตัวใหม่ข้างในสิ
โซเรมีฟาเลลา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 ฟา เลฟาซาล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 า มาตู้ พวงกุญแจเต็มเลย ลงเลย
อันนี้ค่ะเป็นคริสต์มาสนะมาแล้วนะเพิ่งมาใหม่เลย
อัดกู แอดชิกกี้ นี่นุ่นไปดูเป็ดตัวใหญ่นะเป็ดตัวใหญ่
อันนี้ค่ะ
แดดดี้นะ
ชอบแน่นอน
สติกเกอร์เยอะมาก
ว้าว <laughs> มาร้านนี้ที่ไรจะต้องได้อะไรกลับไปทุกที่ ร้านชื่อ Daddy ค่ะอยู่
ครั้งที่แล้วเราซื้อบัตรไปแล้ว
ใช่ ที่เดียวกับที่สยามเนาะ
ทุกคนสเปรย์แอลกอฮอล์น่ารักมาก
อ้าวเคยซื้อไปแล้วนี่นา
แต่ลายเขาแบบมาใหม่นะ
คนละลายใช่ไหมคะนี่ ก็จะมีอะไรน่ารักน่ารักที่มาร้านนี้ก็จะได้ตลอดเลย เดี๋ยวไปดูร้านต่อไปกัน มันจะมีเสื้อผ้าหลายๆแบรนด์นะรวมกันอยู่ในนี้
สายสติกเกอร์สายบาส จอแดน
มันเขียนว่า out of service
อ๋อมีให้ชุดบาร์ด้วยค่ะ
เอา
แต่ว่าตอนนี้ปิดอยู่
เสียครับ
ดีไหมคะเหรอ หรือไม่ขายแต่ ตุ๊กตาหายไปเยอะมาก
อ้าวมีตู้คีบอยู่จริงๆค่ะ โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
แต่ตุ๊กตาไม่ค่อยเยอะเลยทุกคน
ตุ๊กตาน้อยแล้ว
แปลว่ามีคนเอาไปเยอะแล้ว
อันนี้หมดตู้แล้วว่าโอ้โหแลกเหรียญกันก่อนนะคะ
หัวตัว
ขยับมาอีกดีกว่าข้างหน้าหน่อยค่ะ เอ้ยได้หรือไม่ได้ เอ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเอ้ยเอ้ยมาแล้วอ่ะเอ้ยพอ เอ้ยมาไหม มาไหมเอ้ย
ไม่หมดเวลาแล้ว
โอเคโอเคโอเค ล็อกไหมอุ้ยล็อกแล้วนะเนี่ยเอ้ยมาแล้ว ยังอ่ะ เอ้ยได้แล้วนะ มาแล้วนะเอ้ยลุ้นนะโอ้โหเอาตรงตัวหรือเอาตรงคอหรือเอาตรงหัวหรือขาหรืออะไรดีคะ
หัวค่ะ หัว
เอ้ยนอนมาเลยจ้ะโอ้โห อึ๊บ เอ้ยล็อกมาเปล่าเอ้ย โอ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็วโอ้ยเกือบแล้วอะเอาอีกทีนึง ลุ้นๆกันจ้าเอ้ยมายังมายังสรุปว่าเป็นยังไงคะ 10 เหรียญ
พีจะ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 
ไม่มาเลยสักตัวหนึ่ง
ไม่ ทุกคนเราไม่ได้ตุ๊กตานะคะแต่เราได้อากาศกลับมา
ได้อากาศกลับมาด้วยเหรอคะร้านต่อไปพาไปไหนคะตรงนี้
ร้าน52ทอย
52ทอยเหรอคะ
แต่ไป
ก็มาเจอ รถสวยๆตรงนี้ก่อนค่ะ แวะดูรถสักครู่ไหมคะ
มีแพนด้าด้วยพ่อ จะซื้อต้อง 8,000
มาถึงแล้วค่ะร้าน Art Toy ร้านนี้ก็จะเป็นแนวแบบเจ้าหญิงเจ้าหญิงหน่อย
Money, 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 money.
จะมีชุดเจ้าหญิงเยอะๆหน่อยค่ะแล้วก็มีแพนด้า
เอลซ่าหายไปแล้ว
มีมิกกี้เมาส์ด้วยค่ะตรงเนี้ยมีลอตโซ่ด้วย เป็น Toy Story ค่ะ ว้าวใครชอบนี่ถูกใจเลยอ่ะ ของเยอะอยู่นะเนี่ยร้านเนี้ย
เอลซ่า
แมนแมนนี่ก็ต้องชอบตรงนี้เลยค่ะ
เรา นั่นเอลซ่า
หลังจากที่ได้เดินร้านที่ชอบไปแล้วทุกร้านเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปดูที่อีเกียข้างบนต่อนะคะถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Grace Bubblegum ด้วยนะ
Grace Bubblegum ตอนนี้เป็น 1,000 subscribe แล้วนะทุกคน
บ๊ายบาย